วันแรกที่ลืมตาดูโลก คือวันสุดท้ายของอิสรภาพที่แท้จริง แล้วเราก็พบว่า เราใช้ชีวิตภายใต้กฎเกณฑ์ พันธนาการ และข้อจำกัด ขังตัวตนไว้ในกรอบและอุปสรรคมากมาย แต่ถ้าคุณกล้าพอที่จะใช้ชีวิตอย่างอิสระ ก็ไม่มีกำแพงหรือกรอบไหนขวางคุณได้ สู่อิสรภาพใหม่ไร้ซึ่งขอบเขต ครั้งแรกกับทีวีไร้ขอบให้ชีวิตไร้กรอบ Live Borderless จาก LG